สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับสบายดีไหมครับทำอะไรครับ
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปโรงพยาบาลนะคะ ไปตรวจครรภ์นะคะ วันนี้หมอนัดเกดเนาะเกดก็ท้อง6เดือนแล้วนะคะทุกคนซึ่งอีก3เดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะคลอดแล้ว โคไรไม่ได้มานะคะ วันนี้เพราะว่าเราไปโรงพยาบาลนะคะ เวลาที่แบบ คือเราอะปกติก็พาเขาไปด้วยแหละแต่ทุกครั้งที่เวลาหมออัลตราซาวด์ท้องเกดอะเขาก็จะร้องไห้เขาไม่ให้หมอทำเหมือนเขาห่วงแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยครั้งนี้ก็เลยเอาเขาไปฝากไว้บ้านคุณปู่คุณย่านะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่แบบเขาไปด้วยอ่ะคือตอนนี้เขาเริ่มแบบรู้เรื่องเยอะแล้วอะเนาะเวลาหมอแบบเปิดท้องเกดแล้วก็เอาแบบเครื่องอัลตราซาวด์มาซาวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะร้องไห้เขาไม่ให้ทำเขาจะดึงมือหมอออกอะไรเงี้ยนะคะเขาจะห่วง ก็เลยเราก็เลยมากัน2คนกับ3ไอ้เต้าในท้องนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันที่โรงพยาบาลเนาะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ1เดือนแล้วไม่ได้เจอกันเลย ไม่รู้ว่า จะให้ดูหน้าหรือเปล่านะคะวันนี้เพราะว่า อาการเดียวกับโคไลเลยตอนท้องโคไลก็จะไม่ค่อยให้เห็นหน้าเท่าไหร่นะคะเวลาไปอัลตราซาวด์ก็จะเห็นหลังเห็นข้างๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้เห็นเต็มหน้านะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นคนละโรงพยาบาลกับที่เกดคลอดโคไรเนาะเพราะว่าคุณหมอที่ทำคลอดเนี่ยเขาย้ายโรงพยาบาลนะคะเราก็เลยย้ายตามคุณหมอมานะคะก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลเนาะ
24 hafta 5 günle uyumu 748 gram. Suyumuz yeterli. Elin arka tarafında yüzü var annesi. Alnı, gözü, gözü, burnu, şurası ağzı. Bak eli kapatmış vaziyette.
Evet.
Gördün mü? Yüzü, eli,
Hı.
çenesi, burnu, üst dudak, göz. Güzel mi?
ตอนนี้นะคะเราก็อัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะคะทุกอย่างก็ปกติแข็งแรงดีนะคะไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่า น้องก็เอามือปิดหน้าไว้เหมือนเดิมนะคะบังหน้าไว้เห็นแค่แบบครึ่งหนึ่งนะคะไม่ได้เห็นเต็มหน้าเหมือนเดิมทุกรอบนะคะตอนนี้เกดก็มาตรวจน้ำตาลนะคะถึงรอบที่จะต้องตรวจเบาหวานเนาะซึ่งคิดว่าไม่น่าเป็นเพราะตอนท้องโคไลก็ไม่เป็นแล้วเกดก็ไม่ค่อยกินหวานด้วยนะคะ ก็แล้วน้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นเยอะมากนะคะน้ำหนักขึ้นมา6กิโลท้อง6เดือนนะคะก็คุณหมอก็บอกว่ายังปกติแต่ว่าก็ตรวจเนาะ แต่ก็จะต้องไปดื่มน้ำตาลกลูโคสนะคะแล้วก็ตรวจค่าน้ำตาลในเลือดเนาะ เมื่อกี้นะคะหลังจากที่เกดเนี่ยกินน้ำตาลกลูโคสเข้าไปหวานมาก <laughs> กินหมดแก้วเลยอึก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 เลยค่ะทุกคนแสบคอมากก็ตอนนี้ก็งดน้ำงดอาหาร1ชั่วโมงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจาะเลือดแล้วก็ไปให้ฉี่นะคะเขาก็จะตรวจเลือดเกดเนาะ ตอนนี้เราก็มานั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟในโรงพยาบาลนะคะ สลิมก็กินชากินน้ำโน่นนี่นั่นซึ่งเกดคอแห้งมากกินของกินแบบ น้ำตาลหวานๆมาแล้วก็อยากกินน้ำแต่ว่าเขางดนะคะ อดทน <laughs> กระหายมาก เราไปเจาะเลือดแล้วนะคะทุกคนนี่เกดก็เจาะเลือดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอผลเลือดอีก1ชั่วโมงตอนนี้เราก็จะมากินข้าวนะคะ หิวแล้ว นี่นะคะเราจะมากินร้านนี้ เป็นอาหารตุรกีนะคะ เมนูอาหารนะคะราคาอาหารก็คือ คูณ2เนาะตอนนี้ค่าเงินตุรกีกับเงินไทยนะคะ คนก็เอาราคานี้คูณ2อย่างเนี้ยสลัดนะคะ40ลิราก็80บาทอะไรเงี้ยนะคะ ซุปก็80 บาท
Tane Adana kebap.
อาหารก็ประมาณ200อะไรเงี้ยนะคะ100กว่าบาทนะคะต่อเมนูนะคะ
Tavuk pirzola, tavuk pirzolanın yanında
ก็อันนี้เป็นของหวานนะคะทุกคนอันนี้ก็คือเครื่องเคียงนะคะที่เขาจะเสิร์ฟให้เราฟรีนะคะเมื่อเรามาสั่งอาหารนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนซอสมะเขือเทศนะคะเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะที่ปรุงรสใส่มิ้นท์ใส่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นชีคาฟเตนะคะข้าวยำตุรกี แล้วก็ผักสดสลัดผักนะคะ
And
And <laughs> you are free too. <laughs>
Çok lezzetli.
เป็นขนมปังบอลลูนนะคะ
Wow.
อันนี้ก็ฟรีนะคะทุกคนเนย แค่ออเดิร์ฟฟรีนี้ก็อิ่มแล้วนะคะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้กินจานหลักเลยอ่ะ อันนี้คือฟรีทั้งหมดนะคะทุกคนขนมปังเนี่ยเราขอเพิ่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ย่างนะคะ ผัด ปรุงรสนิดหน่อยนะคะ จานหลักเรามาแล้วนะคะ ทุกคนเกดก็กินข้าวกับไก่ย่างนะคะ ของสลิมก็กินเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อบดย่างนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มเป็นไอรันนะคะ ทุกคนเป็นน้ำโยเกิร์ตนะคะ เป็นโยเกิร์ตผสมน้ำแล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ มันก็จะเค็มๆ เปรี้ยวๆ มันๆ นะคะ อร่อยดีนะคะ กินกับ พวกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อย อันนี้อร่อยมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะสลิมมาแวะทำธุระนิดหนึ่งนะคะ เราก็กินอิ่มเสร็จแล้วเราก็ไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะไปฟังผลเลือดเนาะ ผลเลือดแล้วก็ผลฉี่ทุกอย่างก็คือปกตินะคะ ผลอัลตราซาวด์วันนี้ก็คือปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ไม่ได้เป็นเบาหวาน ไม่ได้มีค่า น้ำตาลที่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าดี แล้วก็แวะซื้อของนะคะ ของกินนิดๆหน่อยๆนะคะ นู่นนะคะข้างหลังนะคะ เดี๋ยวจะเอากลับบ้านเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ <laughs> มาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเราก็ออกจากโรงพยาบาลตอน5 โมงเย็นนะคะ ไม่รู้ว่าโคไลงอแงหรือเปล่านะคะ อะไรนะ นี่เหรอ นี่อะไร แล้วลูกไปถอดมาทำไมเนี่ยล้อรถเนี่ย กับพวงมาลัยเนี่ย จ้างจะจ้างอะไรล่ะ ใส่ไม่ได้ไปเอารถมาแล้วลูก ครับ เมื่อคืนเกดไม่ได้ไปรับโคไรนะคะทุกคน สลิมไปรับคนเดียวไปรับตอนประมาณ3 ทุ่มนะคะ อีกประมาณ2 เดือนก็จะเริ่มหนาวนะ พฤศจิกาอะไรเงี้ยก็จะเข้าหน้าหนาวนะคะ โคไรก็มีน้ำมูก ต้องมารักกันอะไรขนาดนี้ <laughs> มีน้ำมูกใสๆนะคะ อากาศเปลี่ยนเนาะ เด็กก็ไม่สบายกันเยอะ อะไรอะลูกทำตัวเองนะลูกมากัดเชือกแม่มันก็เจ็บไง เจ็บไหม อ๋อ แต่เขาไม่ได้มีไข้ไม่ได้แบบอะไรนะคะ ร่าเริงปกติ แต่แค่มีน้ำมูกใสๆแค่นั้น ไม่ไอไม่จามไม่อะไร อะไรนะ ไม่นั่งแล้วแม่จะไปทำงานแล้วลูกนั่งคนเดียว ฮะ ไม่นั่งหรอก ไปแล้วลูกนั่งคนเดียวนะ เล่นของเล่นไปก่อนนะ <laughs> โอ้ยทำไมอ้อนขนาดนี้ โอเค โอเค นั่งก็ได้ อ่ะ อยากให้แม่นั่งด้วย อ่ะ นั่ง อย่างนี้เหรอ <laughs> เหรอ นี่นะคะทุกคนเกดสั่งใบกะเพรามา2วันแล้วนะคะ ยังไม่มีเวลาทำแบบนอก ลวกน้ำแล้วก็แช่ช่องฟรีซมันก็เริ่มดำๆแล้ว เดี๋ยววันนี้จะทำนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวมันจะกินไม่ได้ มันจะต้องทิ้งนะ เสียดายนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะเด็ดนะคะ ทีละใบทีละใบ แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็จะทำเป็นก้อนๆแช่ช่องฟรีซไว้ก็จะกินได้นานเนาะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ใบกะเพรามันไม่ได้มีตลอดอะ เวลามันมีเกดก็จะซื้อมาเยอะๆอย่างนี้นะคะ เก็บไปกินได้ทั้งปีเลยนะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันพอเข้าหน้าหนาวเนี่ย เขาก็จะไม่มีขายแล้วเนาะ มันก็จะมีขายแค่หน้าร้อนนะคะ อะไรลูก เอาอีกเหรอ นี่ อันนี้เป็นขนมเด็กนะคะ สำหรับเด็ก6เดือนขึ้นไป เอาอันเดียวพอ หยิบเอา1ชิ้นครับ หยิบ1ชิ้น ไม่เอาทั้งห่อ <laughs> ครับ พอแล้ว พอแล้วนะ โควต้าวันนี้หมดแล้วนะ ครับ ครับก็ไม่ได้แล้วลูก ครับ <laughs> ครับก็ไม่ได้อยู่ดี 3ครับแล้วก็ยังไม่ได้หรอก 4ครับแล้วเหรอ <laughs> อ้าวอ่อนขนาดนี้ มือไม้อ่อนขนาดนี้ อ่ะแม่ให้อีก2ชิ้นนะ 2ชิ้นสุดท้ายของวันนี้โอเคไหม ครับ ไป ไปเร็ว ต้องเอาไปซ่อนนะ บ๊ายบาย นั่งกินดีๆนะ ไม่เดินกินนะลูก นั่งลง <laughs> ทำอะไรตรงนี้ ฮะ ฮะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือกระเพราที่เกดเด็ดออกมานะคะ เดี๋ยวเกดก็จะมาทำการล้างน้ำนะคะ ให้สะอาดเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปลวกน้ำร้อนนะคะ เกดก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่เกดก็จะพักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนะคะ ระหว่างที่รอเนี่ยเกดก็จะไปต้มน้ำเดือดเนาะแล้วก็จะมาเทราดลงไปเลยนะคะ มันง่ายดีเนาะแต่เกดก็จะแบ่งออกมาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เกดจะทำผัดกะเพราเนื้อนะคะ นี่ผัดจานหนึ่ง นี่นะคะ เก็บไว้ เสร็จแล้วนะคะ เกดก็เอาน้ำเดือดๆนะคะ ทุกคนราดลงไปนะคะ ทุกคนให้ทั่วๆนะคะ ให้เขาแค่แบบสลดสลดก็พอนะคะ โอเคแค่นี้นะคะ แล้วเกดก็จะเปิดน้ำเย็นนะ รีบแบบน็อกเลยนะคะทุกคน เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยมันจะ สุกเกินไปเนาะเดี๋ยวเขาจะเปื่อยนะคะ ใบกะเพราเนี่ยมันก็จะสลดเนาะมันก็จะ เหี่ยวๆลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เกดจะไม่ปั้นนะคะ ทุกคนบางคนเขาคือจะบีบปั้นอะไรอย่างเงี้ย เกดก็ไม่ปั้น เพราะว่าเกดรู้สึกว่าเวลาปั้นนะมันจะเหม็นเขียวนะคะ แล้วกลิ่นกะเพรามันก็จะหายไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดไปเองนะคะ เกดก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแรปพลาสติกนะคะ แรปเก็บไว้เนาะ ก็หยิบขึ้นมานะคะ ก็ใส่ประมาณแบบ1มื้อเรากะว่าเรากิน1มื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะทุกคน แรปไว้อย่างนี้นะคะ เกดจะไม่ทำแน่นนะคะ โอ้ยโคลายร้องไห้ โคลายเป็นอะไรลูก ทะเลาะกับพ่อแล้วนะคะโคลาย <laughs> เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไม เป็นอะไร นี่นะคะ มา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  ง่วงนอนแล้วเหรอ โอ้ มามามา ง่วงนอนแล้วเหรอลูกแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเกดก็จะได้เป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องฟรีซเลยนะคะ แล้วเกดก็จะเขียนชื่อไว้ด้วยนะว่าใบกะเพรา เพราะว่าในตู้เย็นมันก็จะมีแบบโหระพาใบแมงลักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมันจะสลับกันเนาะ แล้วเวลาที่ผัดนะคะ เกดก็จะเอาออกมาทั้งที่มันแข็งๆเลย แล้วก็ใส่กระทะ โดยที่แบบยังไม่ต้องรอให้มันละลายน้ำนะคะ ใส่ทั้งที่เป็นน้ำแข็งเลยนะคะ แล้วก็ผัดต่อนิดหน่อย มันก็จะเป็นผัดกะเพรานะทุกคน มันก็ได้ถามว่ามันจะหอมเหมือนแบบใบสดๆไหม มันก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถามว่ามันมีความเป็นผัดกะเพราไหม มันก็มีนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการถนอมอาหารสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ต่างแดนเนาะ หลับแล้วนะคะทุกคน นั่งหลับอยู่หน้าประตู เขาง่วงนอนนะคะ เขาก็เลยงอแง เกดเอากะเพราเก็บในตู้เย็นหันมาอีกทีนั่งหลับอยู่นะ <laughs> ลูกหลับนะคะ ก็ถึงเวลาทำกับข้าวค่ะทุกคน <laughs> เกดก็จะผัดกระเพรานะคะ วันนี้เพราะว่าเรามีใบกระเพราสดเนาะ แล้วก็มีกับข้าวเก่าเหลืออยู่ในตู้เย็นอีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเกดก็จะผัดให้โคลายก่อน เพราะว่าของโคลายเนี่ยเกดจะเพิ่มผักนะคะให้เขา แล้วก็ไม่ใส่พริกนะคะ ก็ผัดคล้ายของผู้ใหญ่เลยนะคะ ทุกคนเกดก็จะใส่เนื้อนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อชิ้นแต่ว่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ผัดนะคะ แล้วก็เกดเพิ่มแครอทกับถั่วฝักยาวนะคะ ให้โคราย ก็ปรุงรสเหมือนผัดทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าก็จะปรุงอ่อนหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้ปรุงแบบว่าเข้มข้นเหมือนของผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็ผัดให้ผักสุกนะคะ ทุกคนให้แครอทให้ถั่วฝักยาวแบบนิ่มนะคะ พอผักสุกนะคะ เกดก็ใส่ใบกระเพราให้เขานะคะ นี่นะคะ ผัดกะเพราของพี่โครายของเรานะคะ น่ากินอยู่นะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดของผู้ใหญ่นะคะ <laughs> ซึ่งเป็นกะเพราปกติแล้วนะคะ ก็ผัดพริกนะคะกับกระเทียมนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยให้มันมีสีสันเนาะ ก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ตัดเค็ม บางคนอาจจะไม่ใส่เนาะ แก๊สหมด แต่ก็สุกแล้วแหละ สุกพอดีนะคะ แต่กะเพรานี่สิ อ่ะ ใส่กะเพราเข้าไปเลย แก๊สคือจะดับแล้วนะคะ วูบวาบวูบวาบแล้วว่ะ <laughs> โอ๊ยดับแล้ว โอ๊ยตาย แก๊สหมด <laughs> ตายแล้วตายแล้ว สุกพอดีนะคะทุกคน มันยังมีความร้อนอยู่นะคะ มันก็สลดอยู่เนาะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผัดกะเพราของเกดกับแก๊สหมดพอดีนะคะ หมดเกลี้ยงเลย ดับเลยนะคะ ยังไม่ทันได้ทอดไข่ดาวเลย อาหารของเรานะคะ ทุกคนมื้อเที่ยงนะคะ ผัดกะเพราไข่ดาว แล้วก็อันนี้เป็นกับข้าวเหลือตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ส่วนของพี่โคไรย์ก็พร้อมมามัม มัมเร็ว
Oo, afiyet olsun.
บู
Evet o. Mamam.
บูเอ เว
Mamam hadi mamam.
เอามามัมเลยลูก ครับ เอามือก็ได้
Mamam mamam. Evet ham ham.
สลิมนะคะ ต้องมีโยเกิร์ตแทบทุกมื้อ คนตุรกีอะเนาะ <laughs> กินโยเกิร์ตกับอาหารนะคะ เกือบจะทุกมื้อเลย อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
สลิมชอบมากนะคะ ผัดกะเพรา บ้านเราก็เลยต้องสต็อกกะเพราไว้แบบประจำห้ามขาดเลยนะเดี๋ยวเกดขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
Otur. Otur. <laughs> Otur. Ayağını ver. Diğer, ha bunu mu? Tamam bunu. Hop. Oley, alkış.
บายบายยัง
Öpücük. Baba.
บายบายด้วย นี่วอนยูทู
Hayır. Sen git, ben çalışıyorum.
ป๊าป๊าทำงานลูกป๊าป๊าไม่ไปเราไปสองคน
Tamam mı? Bay bay.
แก
Hadi git. Hadi git anneyle.
ปะ กินข้าวอิ่มนะคะ เกดก็พาโคลายเดินลงมาเล่นสนามเด็กเล่นข้างๆบ้านนะคะ โคลายอยากมาทั้งวัน แต่คือกลางวันมันมาไม่ได้มันร้อนนะคะ เราก็เลยมาตอนเย็นๆแทน <laughs> กี้นะคะ มีคนเอาช็อกโกแลตมาแจกเด็กๆนะคะ เหนื่อยหรือยัง กลับบ้านกันไหม ไปหาป๊าป๊าไหม ที่นี่นะคะทุกคนก็จะมีสนามเด็กเล่น มีแบบพื้นที่สาธารณะเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ทุก500 เมตรเลย รอบๆบ้านเกดนะมีแบบหลายที่มากนะคะ เดินไปตรงนี้แบบ500 เมตรก็เจอฝั่งนี้500 เมตรก็เจอข้างหลังอะไรเงี้ย มีทุกทิศทุกด้านนะคะ อย่าเปิดลูกเดี๋ยวตก ไม่เปิดเดี๋ยวตก เหนื่อยแล้วกลับบ้านนะคะ แม่นะเหนื่อย <laughs> เดินตามไม่ไหวนะคะ แต่โคลายยังสนุกกันเลยมีเพื่อนเยอะนะคะ ลงไปเล่นกับพี่ๆเขา
ฮัลโหลฮัลโหล Merhaba. Oh.
<laughs> คิดถึงกันมากเหรอคะ
Bye bye. Bye bye.
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็คงต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนนะคะ ไปสั่งกาแฟเกตอุดหนุนกาแฟเกตด้วยนะคะ สั่งได้ที่ตามที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้ข้างๆนี้เลยนะคะทุกคน อย่าลืมกลับมาดูคลิปวิดีโอของเราบ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย